Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
อาการมันเศร้าอยู่
Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดแม่หอยนะคะ
สุขสันต์วันเกิดแม่หอยอยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ มีเหือมีแฮงพามันคอยไปตึกป่า
เมียนเป่าไหม
มันก็ได้หลายๆเราก็ปล่อยหมื่นเอามาเป่า
มาพี่ยุ่นน้ำกัน
อันนี้มา
เป่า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 เค้กให้ยายหอย
เร็ว
เค้กให้ยายหอย
เอาเป่าเอา happy birthday
เอาเป่าเร็วเป่า
บ่มีแห้ง
ตบมือตบมือตบมือ
เอาไปกินไปกิน
เอา
เอาเบิร์ขึ้นเลยดิ
เอาไป
มามาความหนาว
ไปไป
สิมาล่าเลยเออสิมาล่า
ไปมาลามาลา
มาเรียกเราบอกครับดีครับ
มาอย่างนี้
เอาคุณกินแล้ว
อาดูหนูใส่รองเท้าน้องได้
เมียนเมียนเมียน
มินมินพี่ไอใส่ได้ด้วย
งานเบื่อใส่เรื่องเทาน้องเลย
อุ้ยมัน
ไม่ลูกไม่
ไม่กินค่ะ
มาดิดิ
เอาไปพากินนะ
โอ้ย
เอาไปพา
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
อาการมันเศร้าอยู่
Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดแม่หอยนะคะ
สุขสันต์วันเกิดแม่หอยอยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ มีเหือมีแฮงพามันคอยไปตึกป่า
เมียนเป่าไหม
มันก็ได้หลายๆเราก็ปล่อยหมื่นเอามาเป่า
มาพี่ยุ่นน้ำกัน
อันนี้มาเป่า
เป่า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 เค้กให้ยายหอย
เร็ว
เค้กให้ยายหอย
เอาเป่าเอา happy birthday
เอาเป่าเร็วเป่าเร็ว
บ่มีแห้ง
ตบมือตบมือตบมือ
เอาไปกินไปกิน
เอา
เอาเบิร์ขึ้นเลยดิ
เอาไปมาความหนาว
ไปไป
สิมาล่า